สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับหุ้นอเมริกาฟังเพลินนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะชวนพวกเรามาคุยกันถึงหุ้นตัวหนึ่งที่ โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังเปลี่ยนโลกการแพทย์เลย แล้วก็สั่นสะเทือนตลาดหุ้นแบบสุดๆ ครับ บริษัทนั้นก็คือ Eli Lilly นั่นเอง ฟังดูไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่บริษัทยาทั่วไป แต่เป็นผู้นำในตลาดที่เติบโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์การแพทย์ คือคำพูดนี้ไม่ได้เกินจริงเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ลิลลี่ไม่ใช่บริษัทยาแบบที่เราเคยรู้จักกันอีกต่อไปแล้วแล้วครับ เขากลายเป็นคนคุมเกมในตลาดที่แบบร้อนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ เอาละครับ แล้วก็เหมือนทุกครั้งนะครับ ต้องย้ำกันก่อนว่า เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย เป็นการสรุปข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้น เพื่อนๆฟังแล้วก็ต้องเอาไปทำการบ้าน ไปศึกษาต่อกันด้วยนะครับ โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ วันนี้เราจะไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลย หก เรื่องหลักๆ ด้วยกัน ตั้งแต่ว่า เอ๊ะ อีไลลิลลี่คือใคร เขาหาเงินยังไง มีข่าวเด็ดอะไรบ้างในช่วงที่ผ่านมา ผลประกอบการเป็นไง แล้วอนาคตกับความเสี่ยงมีอะไรบ้าง ปิดท้ายด้วยสรุปภาพรวมทั้งหมด เอาละไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับ อีไลลิลลี่เขาคือใครกันแน่ จากที่เคยเป็นบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่ดูมั่นคงๆนะครับ อยู่ดีๆ เขากลายมาเป็นบริษัทเทคโนโลยีชีววิทยาที่เติบโตแบบก้าวกระโดดได้ยังไง น่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน คือภาพมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ถ้าเป็นลิลลี่ในอดีตเนี่ยเราจะนึกถึงอินซูลิน ยาต้านซึมเศร้าอะไรแบบนั้น อารมณ์เหมือนหุ้นคุณค่าที่มั่นคง โตเรื่อยๆ แต่ไม่ได้หวือหวา แต่พอมาดูลิลลี่ในวันนี้สิครับ โอ้โห ขับเคลื่อนด้วยยากลุ่มใหม่ที่เรียกว่าปฏิวัติวงการเลยนะ อย่าง จี แอล พี วัน ที่ใช้รักษาทั้งเบาหวาน ทั้งโรคอ้วน แถมยังมีหมัดเด็ดอย่างยารักษาอัลไซเมอร์เป็นความหวังใหม่อีกต่างหาก แล้วไอ้ที่ว่าปฏิวัติวงการเนี่ย หัวใจของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ชื่อว่า tirzepatide ต้องบอกว่ามันคือเทคโนโลยีที่เป็นแกนหลักของเขาเลยนะ ความเจ๋งของมันคืออะไร มันเป็นยาตัวแรกของโลกเลยครับ ที่เข้าไปทำงานกับฮอร์โมน สอง ตัวพร้อมกัน คือ จี ไอ พี กับ จี แอล พี วัน ผลก็คือมันคุมน้ำตาลก็ได้ลดความอยากอาหารก็ดี ประสิทธิภาพสูงมากๆ เขาก็เอาไปทำเป็น สอง แบรนด์ครับ Mounjaro สำหรับคนเป็นเบาหวาน แล้วก็ Zepbound สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ทีนี้ถ้าเรามาส่องดูพอร์ตธุรกิจของลิลลี่นะครับ มันจะแบ่งได้เป็น สี่ กลุ่มใหญ่ ๆ เลยนะ หนึ่ง คือธุรกิจหลักที่ตอนนี้เป็นเครื่องจักรปั๊มเงินเลยก็คือกลุ่มเบาหวานกับโรคอ้วนที่เราเพิ่งคุยกันไป สอง คือธุรกิจที่กำลังโตวันโตคืน พวกยากลุ่มภูมิคุ้มกันวิทยา สาม คือกลุ่มที่เป็นความหวังใหม่ที่ต้องจับตาดูดีๆ เลย คือกลุ่มระบบประสาท โดยเฉพาะยาอัลไซเมอร์ที่ชื่อโดนาเนแมบ และสุดท้ายกลุ่มยารักษามะเร็ง อันนี้ก็ยังไปได้สวยโตได้ดีอยู่ครับ โอเค เราเห็นแล้วว่ายาเขาดีมาก คำถามคือ แล้วยาดีๆ พวกนี้เนี่ย มันเปลี่ยนเป็นเงินเข้าบริษัทเป็นพันๆหมื่นๆล้านได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาผ่าเครื่องจักรทำเงินของลิลลี่ให้ดูกันครับ จริง ๆ โมเดลเขาไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ คือเขาไม่ได้ขายยาตรงๆ ให้กับคนไข้อย่างเราๆ นะครับ แต่เขาจะขายแบบล็อตใหญ่ ๆ หรือ บี ทู บี ให้กับบริษัทยี่ปั๊วขายส่งยารายใหญ่ก่อน แล้วพวกยี่ปั๊วเนี่ยก็จะเอายาไปกระจายต่อตามโรงพยาบาล ตามร้านขายยาอีกที แต่ keyword สำคัญมันอยู่ตรงข้อ สาม นี่แหละครับ คือคำว่าราคาสุทธิหรือ net price คือราคาที่แปะอยู่หน้ากล่องอาจจะดูสูงใช่ไหมครับ แต่รายได้จริง ๆ ที่ลิลลี่ได้เนี่ย คือราคาที่หักส่วนลดแบบมโหฬารออกไปแล้ว ซึ่งส่วนลดนี้เขาจ่ายให้บริษัทประกันครับ เพื่ออะไร ก็เพื่อให้บริษัทประกันยอมเอายาอย่าง Zepbound เข้าไปอยู่ใน list ยาที่เบิกได้นั่นเอง ตรงนี้แหละสำคัญมาก แล้วพอมาดูโครงสร้างรายได้นะ โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับว่าบริษัทกำลังเปลี่ยนผ่าน คือไอชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในเค้กก้อนนี้เนี่ย มาจากพวกยาตัวใหม่ๆ ที่เป็น growth products อย่าง Mounjaro กับ Zepbound และไอชิ้นนี้มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ ในขณะที่ยาตัวเก่าๆ อย่าง Trulicity เนี่ย สัดส่วนมันก็เล็กลงเล็กลงทุกที เนี่ยแหละครับ คือสัญญาณชัดเจนเลยว่าเขากำลังกลายร่างเป็นบริษัทเติบโตสูงเต็มตัวแล้ว เอาละต่อไปเรามาอัปเดตข่าวกันหน่อย โดยเฉพาะในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่พีคมาก เป็นช่วงเวลาที่ร้อนแรงที่สุดของ Eli Lilly เลยก็ว่าได้ครับ เรามาไล่ไทม์ไลน์กันดูนะ เริ่มจากพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ประกาศงบไตรมาส สอง โตไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว Zepbound ก็สร้างสถิติเป็นยาที่เปิดตัวเร็วสุดในประวัติศาสตร์ ปังมาก ถัดมาสิงหา เอฟ ดี เอ อนุมัติยาอัลไซเมอร์ โดนาเนแมบแบบเต็มรูปแบบแล้ว กันยา มีข่าวดีอีกข้อมูลยาลดน้ำหนักแบบกินออกมาดีมาก ตุลาประกาศทุ่มเงินอีก สองพัน ล้านเหรียญสร้างโรงงานใหม่แก้ปัญหาของขาด แล้วปิดท้ายแบบพีคๆ เดือนพฤศจิกายน ประกาศงบไตรมาส สาม โตแบบถล่มทลายไปเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ปรับคาดการรายได้ทั้งปีขึ้นอีก เห็นไหมคะว่าโมเมนตัมมันมาแบบไม่หยุดเลยจริง ๆ ข้อข่าวดีมาเต็มขนาดเนี้ย เราก็ต้องมาดูตัวเลขกันบ้างว่ามันดีจริงหรือเปล่า ในหัวข้อที่ สี่ นี้เราจะมาเจาะลึกผลประกอบการที่เขาบอกว่าโตแบบระเบิดเถิดเทิง ว่าตัวเลขจริง ๆ มันโหดขนาดไหน คือที่มันน่าทึ่งมากๆนะคะไม่ใช่แค่ว่ารายได้มันโตนะ แต่อัตราการเติบโตเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นทุกไตรมาสเลย ลองดูสิครับ จากโต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไตรมาสต่อมาเร่งเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็พุ่งไปอีกเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ในทางธุรกิจเนี่ยเขาเรียกกันว่ามันกำลังเข้าสู่ช่วง S curve ครับ คือเป็นช่วงที่กราฟมันชันที่สุดกำลังพุ่งทะยานเลย แล้วดูไตรมาสล่าสุดสิครับ พีคในพีคการเติบโตพุ่งไปถึง สามสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไตรมาสเดียวทำรายได้ไป สิบสองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ตัวเลขขนาดนี้มันตอกย้ำเลยว่าบริษัทกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า super cycle ของการเติบโตจริง ๆ ที่สำคัญสุดๆ คือ มันไม่ใช่แค่โตเอามันนะครับ แต่มันเป็นการเติบโตที่ทำกำไรได้แบบมหาศาลด้วย คือต้องขยายความคำว่าทำกำไรได้สูงหน่อย ถึงแม้ว่าลิลลี่จะต้องทุ่มเงินมหาศาลนะครับ ไปกับ อาร์ แอนด์ ดี ไปกับการตลาด แต่อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin เนี่ย มันยังสูงปรี๊ดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย พอต้นทุนมันต่ำขนาดนี้กำไรสุทธิมันก็เลยโตระเบิดตามรายได้ไปด้วย นี่แหละครับ คือคุณภาพของการเติบโต โอเค อดีตที่ผ่านมามันสุดยอดมาก แต่คำถามสำคัญของนักลงทุนคือ แล้วอนาคตล่ะ มันจะไปต่อได้อีกไหม ในหัวข้อที่ ห้า นี้แหละครับ เราจะมามองไปข้างหน้ากัน ว่ามีทั้งโอกาสและอุปสรรคอะไรรออยู่บ้าง เพื่อให้เห็นภาพว่าโอกาสมันใหญ่แค่ไหนนะ ลองดูตัวเลขนี้ครับ มีคนประเมินว่าแค่ตลาดยาลดความอ้วนอย่างเดียวนะ ภายในปี สองพันสามสิบ มูลค่ามันจะสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ คือมันเป็นตลาดที่ลิลลี่กำลังสร้างขึ้นมากับมือเลยนะ โอกาสมันใหญ่มากจริง ๆ ครับ แน่นอนค่ะว่ามีโอกาสก็ต้องมีความเสี่ยง เรามาดูทั้งสองด้านกัน ฝั่งโอกาสเนี่ย คือเขาไม่ได้หยุดแค่เบาหวานกับลดความอ้วนนะ เขากำลังจะขยายการใช้ยา Mounjaro กับ Zepbound ไปรักษาโรคอื่น ๆ ด้วย อย่างโรคหัวใจหรือภาวะหยุดหายใจตอนนอน แถมยังมีแผนจะออกยารุ่นใหม่ ๆ ยาแบบกิน ออกมาป้องกันตำแหน่งแชมป์อีก แต่ฝั่งความเสี่ยงก็น่ากังวลไม่แพ้กัน ความเสี่ยงเบอร์หนึ่งเลยนะตอนนี้ คือคอขวดด้านการผลิตครับ พูดง่ายๆคือผลิตไม่ทันขาย ตามมาด้วยคู่แข่งตัวฉกาจอย่าง Novo Nordisk ที่ก็ไม่ยอมแพ้ ไหนจะแรงกดดันเรื่องราคาจากรัฐบาลอีก แล้วก็ยังมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของยาอัลไซเมอร์อยู่บ้าง เอาละครับ เรามาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดว่าเรื่องราวที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายแล้วมันมีความหมายว่ายังไงสำหรับ Eli Lilly ผมว่าคำถามนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลย ตอนนี้ Eli Lilly ไม่ได้สู้เพื่อหาคนมาซื้อยาอีกต่อไปแล้ว แล้วสงครามที่แท้จริงของเขาคืออะไร คำตอบมันชัดเจนมากครับ สงครามที่แท้จริงของเขาตอนนี้ คือการต่อสู้กับกำลังการผลิตของตัวเอง สู้เพื่อให้ผลิตยาให้ทันกับความต้องการของคนทั้งโลก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะติดตามหุ้นตัวนี้กันต่อ นี่คือ list ที่ต้องเฝ้าดูเลยครับ ฝั่งตัวเร่งที่ต้องจับตาดูคืออะไร ก็ยอดขายของ Zepbound กับ Mounjaro ต้องดูทุกไตรมาสเลย แล้วก็ความคืบหน้าเรื่องการสร้างโรงงานใหม่ รวมถึงผลทดลองยาตัวอื่นที่จะตามมา ส่วนฝั่งความเสี่ยงที่ต้องมอนิเตอร์ใกล้ชิดเลยก็คือ มีความล่าช้าในการผลิตไหม คู่แข่งออกยาใหม่มาตัดหน้าหรือเปล่า การเจรจาราคากับรัฐบาลเป็นยังไง แล้วยาอัลไซเมอร์จะขายดีแค่ไหน นี่คือเรื่องสำคัญทั้งหมดครับ
และนี่คือบทสรุปสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญที่สุด การลงทุนในลิลลี่วันนี้มันคือการเดิมพันกับความสามารถของบริษัทในการบริหารจัดการการเติบโตของตัวเอง คือตอนนี้มันไม่ใช่คำถามแล้วว่า ยาดีไหม คนอยากใช้หรือเปล่า เพราะความต้องการมันล้นตลาดไปแล้วคำถามเดียวที่เหลืออยู่คือ เขาจะบริหารจัดการการเติบโตที่มันระเบิดเถิดเทิงขนาดนี้ให้สำเร็จได้หรือไม่ จะผลิตของทันขายไหม นี่แหละครับ คือหัวใจ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวของ Eli Lilly หวังว่าข้อมูลที่เอามาสรุปให้ฟังกันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับ และย้ำกันอีกทีว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับผม ฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหุ้นอเมริกาฟังเพลินกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ